มาชมตลาดปลาบางแสนกันครับ ตลาดน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นี่ตลาดปลาบางแสนครับโอ้โหบรรยากาศ ใหญ่มากๆ มา โอ้นี่ครับ แบบญี่ปุ่นเลย <laughs> แม่เยอะจริงๆใช่ไหม นี่สวยงาม <laughs> โอ้ของสดๆทั้งนั้นโลละ350โอ้ของดีๆทั้งนั้น ของเขามีเอกลักษณ์ครับโอ้โหนี่เอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่แบบไทยๆแม่ว่าอีกเนาะ นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาครับ คือขายแบบญี่ปุ่นอย่างเดียว ไม่ใช่แบบ รวมๆนะครับนี่น่าสนใจไม่น้อย ก็เลยทำให้มีคนมาสนใจเดินดูกันเยอะมากครับสดๆเลย สุดยอดสุดยอด <laughs>
ยืนกินตรงนี้เลย
ได้บรรยากาศ <laughs> ครับผม นี่ครับของอร่อยอร่อยทั้งนั้น โอ้ไก่ย่างอร่อย เหลือแต่ ของอร่อยทั้งนั้นมีจำลองสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับนี่ จำลองไว้ครับ นี่มีปลา ตัวเบอเริ่มเทิ่มเลยครับ นี่ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า ยัน 3 ทุ่มโอ้โหนี่มีสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับไว้ถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปแยะจุดถ่ายรูปนี่มีรถไฟครับ มีสาวๆหนุ่มๆมาถ่ายรูปกันตรงนี้ด้วย นี่เป็นจำลองสถานีรถไฟฟ้านะครับ ในญี่ปุ่นตลาดปลา ถนนข้าวหลาม ตำบลแสนสุขครับที่บางแสนนี่เอง นี่ถนนใหญ่ครับเป็นอย่างนี้ ที่นี่เขาเปิด ทุกวันยกเว้นวันอังคารครับมาวันอังคารปิดครับ นี่ครับวิปสูง109 บาท วิปน้อย99นี่ หน้าตาเป็นยังไงนี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เท่ไหมครับ ตลาดปลาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นแนวคิดใหม่น่าสนใจมากเลยนะครับ รวมเอา ผู้ที่สนใจจะประกอบกิจการทำ อาหารญี่ปุ่นมาอยู่รวมๆกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับก็มี ผู้ค้าเยอะ ผู้มาเดินก็เยอะนะครับอาจจะมาถ่ายรูปเช็คอิน อาหารต่างๆก็พอขายได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าคึกคักมากเป็นพิเศษ อย่างที่คาดคิดแต่ก็ยังดีกว่าหลายๆที่นะครับ